มนุษย์นี่แปลกนะ ตอนเกิดมาใหม่รู้สึก ใจใสๆนะ บริสุทธิ์นะ ถึงไม่บริสุทธิ์ในระดับหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแต่ก็บริสุทธิ์ ในระดับหนึ่ง ใน ในฐานในฐานะเป็นปุถุชนยัง ยังมีกิเลสอยู่นะ แม้ยังมีกิเลสอยู่แต่ก็บริสุทธิ์ได้ตั้งแต่เกิดนะ ในระดับของคนมีกิเลส เอ๊ะแปลกนะ อยู่ในโลกนี้ยิ่งอยู่ไปอยู่ไปเนี่ย เออมันแทนที่กาลเวลาผ่านไปเนี่ยนะ มันจะบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเหมือนเพชรพลอยนะ มันไม่ยักอย่างนั้นนะ มันรู้สึกหมองลงไปเรื่อยๆเนี่ย อับเฉาไปเรื่อยๆเลย แปลกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูผู้ใหญ่เสียดายมวลมนุษยชาติที่เกิดมาบนโลกมนุษย์ ใบนี้ในแต่ละครั้งเนี่ย ไม่ควรตายฟรี ไม่ควรให้ใจเรา ขุ่นมัวสมอง ควรจะทำให้ใจใสๆ เพราะสิ่งที่จะใสมีอยู่ในตัวของเราทุกคนและวิธีทำให้ใสก็มีอยู่ คือคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเดชคุณหลวงปู่ท่านฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ โดยการเอาชีวิตเป็นเดิมพันเนี่ย มนุษย์ทุกคน ทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ควรจะหันมาให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่อง ใจหยุดนิ่งเนี่ย ใจหยุดนิ่งๆเข้าถึงความบริสุทธิ์ภายใน ที่มาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ อย่างไม่เคยเจอมาก่อนเลยเนี่ย เสียดายนะ และโดยเฉพาะชาวพุทธเนี่ย ใกล้เกลือกินแกลบจริงๆเลยนะ คือ โอ้ไปอยู่ในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไม่ปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่นั่งสมาธิไม่ฝึกใจหยุดนิ่ง เสียดายมากเลย และโดยเฉพาะพุทธบุตรนี่นะ โอกาสว่างมากเลยปลีก ปลีกตัวออกจาก สิ่งแวดล้อมที่มีเครื่องพันธนาการของชีวิต เข้าสู่ร่มเงา ในเพศสมณะ ถ้าไม่ได้บำเพ็ญสมณธรรมหรือทำสมาธิเสียดาย เสียดายมากๆเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ครูใหญ่นี่ จึงต้อง พร่ำบอก พระเณร ลูกชายเนี่ย ว่า เราบวชมาประการนี้เพราะนั้นต้องตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมเพื่อตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อใครเพื่อเราจะได้เป็นอยู่ด้วยตัวตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเองอยู่ตามลำพังก็มีความสุขได้ ซึ่งมนุษย์ไม่เข้าใจเนี่ยเอ๊ะอยู่ตามลำพังมีความสุขได้อย่างไร เขาจะเข้าใจว่า ต้องอยู่อย่างน้อยสองคนขึ้นไป จึงจะมีความสุข แต่ถามว่าจริงเหรอเออ สุขก็กอไก่หรือว่าขอไข่เออ สุขนะ ความสุขนั่นไม่ใช่เสียงหัวเราะ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ มันสงบนะมันสงบเย็นๆข้างใน หัวเราะนั่นแค่คลาย เครียด เศร้าซึมเซ็งเครียดเบื่อกลุ้ม ที่ สุมลงมาทุกวันเลยกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ มีเรื่องราวที่ทำให้ ผ่อนคลายได้คลายเครียดได้ บันเทิงได้ กล้ามเนื้อก็ขยายตัว ก็ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเพื่อ ให้หลุดจากความเครียดแต่ยังไม่เจอความสุขนะ ยังไม่รู้จักนะยังไม่ใช่นะ ความสุขก็จะสงบสงบ เย็น ไม่เย็นแบบน้ำแข็งหรือห้องแอร์นะ หรืออากาศเย็นๆหรืออาบน้ำอาบท่านะ มันเย็นสบายนะ เย็นอย่างนั้นไม่สบายนะจ๊ะ นี่มันเย็นเย็นสบาย เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยถ้ามาบวชแล้วทำไมปฏิบัตินะเสียดายเสียดายมาก เพราะนั้นนี่ เลย เคี่ยวเข็นกันอยู่เรื่อยๆ แต่ลูกพระลูกเณรก็ดีอย่างนะ ลูกบาสกบาสิกาขวนขวายเนี่ยอยากจะอืมเราอยากเป็นดวงตะวันให้เป็นอยู่ในตัวของตัวเองเนี่ยสว่างในตัวเองมีพลังในตัวเองมีสุขในตัวเอง อยู่ตรงไหนตามลำพังก็มีสุขได้ ก็ดีนะน่าชื่นใจนะ น่าชื่นใจมากซึ่งตอนนี้โอ้กำลังหนุกหนานบุญบันเทิงกันใหญ่ แล้วความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่น่าศึกษานะ ไม่มีครับไม่มี มหาลัยหรือสถาบันไหนก็สอนกันนะ มีเฉพาะในพระพุทธศาสนานะ อย่างนั้นก็วิชาสามนะ เอาเรียนไม่ครบสามเอาไปสองก่อน เอออปุเพนิวาสานุสติญาณ คือการทบทวน ชีวิตเก่ารีวายเทปชีวิตของเรา มาเออเมื่อวานนี่เป็นไงเมื่อวานซืนมันก่อนนู้นปุ้นไปเลย นี่นะจ๊ะ แต่ถอยไปทีละปีทีละปีกระทั่งถึงอยู่ในครรภ์มารดาเนี่ย ซึ่งเราไม่รู้เรื่องหรอก และวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แปลกไม่ต้องรู้มาก่อนหรอก เหมือนวิชาธรรมกายเนี่ยที่พระเดชพระคุณหลวงปู่มาสอน ไม่ต้องรู้มาก่อนหรอก จะลืมแล้วอยู่ในครรภ์มารดานี่เราลืมไปแล้วนะ ลองทบทวนเรานึกไม่ออกนะ เอาแค่ขวบเดียวก็ อืม คือที่ไม่เคยมีก็จะมีนะมีแล้วมันจะขึ้นมาถึงคอเลยนะ เขาเรียกว่าหืดขึ้นคอเนี่ย เรื่องนะ เออ เนี่ยมีอยู่ในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราทบทวนได้นะ อืมเดี๋ยวจะหาว่าคุย วันนี้ก็เข้าไปนะ ก็ ไปแนะนำเขาตามความสอนของพระเดชคุณหลวงปู่ ที่เป็นพยานยืนยันในการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บันทึกในพระไตรปิฎก หรือ กรรมฐานที่สี่สิบกองในวิสุทธิมรรค มันยากนะที่จะ นำมา สู่การปฏิบัติที่ทำให้แจ่มแจ้งเนี่ย คือไม่ทราบมันจะไปลงตรงไหนนะ แต่รู้แต่วิธีการบอก กสิณสิบอสุภะสิบอะไรต่างๆนั่นนะ อนุสติสิบเป็นต้น อืม มันต้องใช้เวลายาวนาน แต่เออแปลกนะพอใจหยุดนิ่งได้แล้วนะ ครึ่งชั่วโมง อืมสี่สิบเลย เพราะนั้นเนี่ยและชอบมากเลยที่ อะไรง่ายๆเนี่ยชอบมากเลย หายใจง่ายๆกับหายใจพังงาบพังงาบ เอาไหน หายใจบนบกกับหายใจในน้ำอ่ะ
บนโบ
เออนี่ ง่ายๆดีนะแล้วยังมีวิชาจุตูปปาตญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะ เอาไปดูมหาลัยต่างๆไม่มีสอนนะ เนี่ย เออ เรียนรู้เรื่อง law of karma เนี่ย ได้เนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวกันมาเลย ดีนะ นี่ เอาวิชาที่สามแล้วไม่ได้เอาก็แล้วไปแต่ก็ทำให้มันเจือจางลงกันแล้วกัน ยิ่งยิ่งใสยิ่งมีความสุขนะ ยิ่งเพิ่มพูนความสุข ความสุขกับความบริสุทธิ์ความรู้ แจ้งเห็นแจ้งมามันจะมาพร้อมๆกันนะ กว่าจะเข้าใจคำว่าจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเนี่ย ที่มาพร้อมกันตั้งใจหยุด เกิดธรรมจักขุเกิดญาณเกิดปัญญาเกิดวิชาแสงสว่าง ถ้าไม่มีแสงสว่างมันไม่มีจักขุนะ เหมือนเราเดินในที่มืดลองลืมตาดูสิ มีดวงตาเหมือนไม่มีนะ มันบ่หันนะ ไม่เห็นนะ แสงก่อนเนี่ยแสงนำมา นำมาซึ่งภาพ ติดภาพเนี่ยเราจะ ไม่พูดเลย เพราะว่าตอนสุดท้ายมันหนีภาพไปพ้นภาพภายใน เป็นเครื่องวัดว่า เรามีประสบการณ์ภายในที่ดี ที่สุดคือภาพอะ ภาพที่มาพร้อมทุกสิ่ง ถ้าไม่มีภาพจะไปรู้เรื่องไง เรียนได้ภาพก็เรียนได้พูดนี่นะ อืมภาพง่ายนะเออ นี่ไงที่สุด เมื่อหยุดนิ่ง คือภาพนะ ไม่ได้ติดภาพแต่ภาพมันมาติด เออ แค่เรามีแรงดึงดูดมีเสน่ห์นะ ภาพดวงใส กายใสใส องค์พระใสใส นี่นะ ไอ้พวกที่ไม่เคยติดเนี่ยมักจะพวกว่าพวกที่รูปก็มาติด ภาพมาติดเพราะว่าเขาไม่เคย ติดอ่ะ เขาไม่เคยเห็นภาพมาติด เห็นภาพอะไรก็ไม่รู้เนาะ